สวัสดีจ้า วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาเก็บใบแมงลักอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปทำเมนูแกงขี้เหล็กใส่กากหมูนะคะ แกงใส่น้ำยานางนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไม่ได้ใส่กะทิเนาะ ใบแมงลักกำลังแตกยอดสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ใบกะเพราก็กำลังแตกยอดสวยค่ะ ออกดอกแล้ว แม่ผึ้งยังไม่มีเมนูผัดกะเพราทำให้เพื่อนๆชมเลยค่ะ แม่ผึ้งก็มาเก็บพริกอ่อนเหมือนเดิมค่ะ จะเอาไปใส่เป็นลูกโดดนะคะ พริกอ่อนๆยังไม่แก่ยังไม่เผ็ดมากนะคะ พริกของแม่ผึ้งก็กำลังติดดอกจ้ะ ต้นไม่ใหญ่นะคะ เก็บต้นละนิดต้นละหน่อยพอได้เก็บค่ะ ต่อไปแม่ผึ้งก็จะมาเก็บผักขาจ้า ผักชะอมนะคะ ผักชะอมรุ่นนี้แม่ผึ้งปล่อยให้ยอดเขาแก่เลยนะ ยังไม่มีเมนูทำกับข้าวก็เลยปล่อยนะ จากยอดอ่อนๆก็กลายเป็นมีใบแก่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชะอมก็แตกยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ พอได้ใส่แกงจ้ะ ไม่ต้องไปหาซื้อตลาด ช่วงนี้ก็ชะอมแพงมากนะคะ แม่ผึ้งก็เก็บชะอมได้สี่ห้ายอดประมาณนี้นะคะ นี่พอได้ใส่แกงจ้า พอได้มีกลิ่นหอมๆของชะอมเนาะ แม่ผึ้งก็มาเอาหัวหอมนิดหน่อยจ้ะ จะเอาไปตำพริกแกงนะคะ หอมแดงที่แม่ผึ้งปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านนะคะ ตอนนี้แม่ผึ้งก็ใช้เรื่อยๆจะหมดแล้วค่ะ แม่ผึ้งจะตำพริกแกงก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้แล้วก็พริกแห้งนะคะ ตำให้ละเอียดก่อนจ้า ตำพริกแห้งกับตะไคร้ละเอียดพอประมาณก็ใส่หัวหอมลงไปเลยจ้ะ เลยตำให้ละเอียดเลยนะคะ ส่วนขี้เหล็กแม่ผึ้งไม่ได้ต้มให้เพื่อนๆชมนะ เพราะว่าวันนี้แม่ผึ้งใช้ขี้เหล็กสำเร็จนะคะ แม่ผึ้งไปซื้อมาจากตลาดเนาะ แล้วก็น้ำยานางด้วย แม่ผึ้งก็ซื้อมาจ้ะ มาเริ่มแกงกันเลยจ้ะ ใส่น้ำยานางนะคะ ตามชอบเนาะ แม่ผึ้งก็ใส่ไป 10 บาทนะคะ ซื้อมาหนึ่งถุง แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดจ้า แล้วก็ใส่พริกลูกโดดตามชอบนะคะ พริกสีเขียว สีแดง สีขาวก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตามชอบค่ะ แม่ผึ้งมีแต่พริกอ่อนสีเขียวๆแบบนี้เนาะ แม่ผึ้งก็ใส่ไปเยอะพอสมควร ต่อไปก็ใส่เครื่องแกงกันเลยจ้า ที่เราตำไปเมื่อกี้นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลย น้ำแกงเข้มข้นมากเลยนะคะ แม่ผึ้งใส่พริกแกงไปเยอะเลยจ้ะ น้ำแกงจะได้แซ่บๆนะคะ นัวๆจ้า พอน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ แม่ผึ้งก็จะใส่ขี้เหล็กลงไปเลยจ้า ขี้เหล็กซื้อมานะคะ สองก้อน ก้อนละ 10 บาท แม่ผึ้งก็ได้นำมาล้างอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตำไม่ได้ขยำนะ แม่ผึ้งใส่ไปทั้งก้อนเลยนะคะ ซื้อมาแบบไหนแม่ผึ้งก็ใส่แบบนั้นจ้า ดูเหมือนน้ำแกงจะน้อยนะคะ แม่ผึ้งก็เติมน้ำล้างครกไปอีกสักหน่อยนะคะ เติมน้ำตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปแม่ผึ้งก็จะมาปรุงรสชาตินะคะ เติมน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ 1 ทัพพี ผงชูรสไม่ถึงครึ่งช้อนนะคะ รสดีแล้วก็ไม่ถึงครึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยจ้า แล้วก็ตามด้วยกากหมูนะคะ กากหมูแม่ผึ้งก็ซื้อมาสำเร็จนะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจเลยค่ะ กากหมูหอมๆนะคะ กรอบๆ แกงกับขี้เหล็กแบบนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆ เคยแกงกันบ้างไหม แม่ผึ้งแกงประจำค่ะ คลุกเคล้านะคะ ขี้เหล็กกับกากหมูให้เข้ากันเนาะ แต่ก็ไม่ต้องต้มนานนะคะ กากหมูให้เขามีความกรอบๆหน่อยนะ เราไม่ต้องต้มจนเขาเปื่อยเขาเละนะคะ จะไม่อร่อยจ้ะ แกงขี้เหล็กใส่กะทิใส่กากหมูก็อร่อย แกงขี้เหล็กใส่น้ำยานางใส่น้ำปลาร้าแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อยไม่แพ้กันค่ะเพื่อนๆ ปรุงรสชาติถูกปากแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักขาจ้ะ หรือผักชะอมเนาะ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักนะคะ ถ้ามีมะเขือพวงก็ใส่ด้วยนะ จะได้อร่อยนะคะ แม่ผึ้งไม่มีมะเขือพวงจ้ะ หาไม่ทันเนาะ แล้วก็ลืมเก็บมะเขือคืนอ่อนๆใส่ไปด้วย เสียดายจังเลยนะคะ แม่ผึ้งก็ใส่ผักขาแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จนะจ๊ะ ก็คนคลุกเคล้าให้ใบแมงลักเขาสลดสักหน้อยนึงนะคะ ต้มไปสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็เสร็จแล้วจ้ะ หน้าตาของแกงขี้เหล็กใส่กากหมูของแม่ผึ้ง ใส่ใบแมงลักหอมๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ น่ากินไหม อยากให้มาชิมเหมือนเดิมจ้า อยากให้ได้มาชิมมากินด้วยกันกับแม่ผึ้งนะ อร่อยมากค่ะ ขี้เหล็กก็ไม่ขมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตักใส่ถ้วยใส่ชามเสิร์ฟกันเลยค่ะ แกงขี้เหล็กใส่กากหมูนะคะ สีสันแซ่บมาก รสชาติก็แซ่บเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ <laughs> แม่ผึ้งบอกได้ว่าแซ่บ เพราะว่าแม่ผึ้งชอบ เราทำกับข้าวอะไรก็ได้ค่ะ ทำตามที่เราชอบนะคะ เราชอบแบบไหนเราก็กินแบบนั้นจ้ะ ไม่มีหรูหรานะคะ แม่ผึ้งทำกับข้าวมีแต่เมนูบ้านๆเนาะ แม่ผึ้งทำกับข้าวภาคกลางไม่ค่อยเป็นจ้า ทำเป็นแต่กับข้าวบ้านนอกบ้านๆแบบนี้นะ แม่ผึ้งจะชอบกินแกงแบบไม่ค่อยใส่กะทิเท่าไหร่นะคะ พอดีเป็นความดันด้วย ก็กากหมูกินเยอะก็ไม่ดีเนาะ ความดันสูง แต่แม่ผึ้งก็นึกอยากก็เลยนำมาแกงใส่ขี้เหล็กจ้ะ ขี้เหล็กก็เป็นยาเนาะ กากหมูเป็นอาหารที่มีความมัน แต่เราก็นำมาใส่แกงขี้เหล็กจะได้ตัดกันเนาะ ก็รสชาติแซ่บนัวนะคะ หน้าตาก็แบบนี้ แซ่บเลย มาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มากินข้าวด้วยกันกับแม่ผึ้งนะคะ แกงขี้เหล็กใส่กากหมูนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ใบแมงลักหอมๆจ้ะ หอมผักขาด้วยนะ วันนี้มีผักขาได้นิดหน่อยก็พอได้ใส่จ้ะ แม่ผึ้งขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แม่ผึ้งขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ